โอ้ยพระเวทยกุฎมื่อพินความคุมคิแกนแกท่นตลอดหันมาละก้มกับคนหันมาละกมกับแม่กองมือเต่แผ่นพ้นทางสะอึนแม่นห่วงน้ำหันมาทางไฟกมือ ถ้าลิลาดกันหาพ่อแมเพตเพนึ้นอีตาท่ห่างไรงนอลาล,า,ลางามาที่นางใไงเต้าไห้ผู้มวงอะไรนางไัยย้อนหำเขาเปลี่ยนคนตะกุนตำตุมเสนาไผย่ายามนากระบอโม มาที่หวเมาคูน้องน้อยอ่อนกันหาจักลีบาพอสิพาไรบ้านเลยยานมาตานในนักการขันตานตังจะร่วมอยู่ดอกในวังผู้นิดทิศไใจหัวใยได้แกงจากกันได้เืนเพื่อนี เจ้าอย่าหวังอะไร็ตน้ำตาสะดึกตำอย่าหวงน้ำขันบุนบาท้าบุญมีขันข้าวนาซุ้มสนุมเสนาเลื่องลาขันซอยเกินนับแต่วันขันมืออื่นหากเป็นฝันเกี่ยวพอจายามน้ำบัดทาง 梦别多年。嗯嗯嗯